อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจซาน่า มีเดียค่ะ ต้อนรับสู่ SanaHome ค่ะ เพื่อนๆค่ะวันนี้พี่ซาน่ามีบ้านใหม่แกะกล่องมานำเสนอพร้อมเสิร์ฟให้กับเพื่อนๆ ให้กับพี่น้อง ให้กับแฟนเพจทุกๆท่านหนึ่งหลังนะคะ ราคาบ้านอยู่ที่ 1.38 ล้านบาทค่ะ เพื่อนๆค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ เราจะเดินเข้าไปเปิดประตูดูกันก่อนนะคะ นี่คือหน้าบ้านนะคะ สามารถที่จะจอดรถกระบะได้ 1 คันจอดรถ หรือจะจอดรถเก๋งก็ได้ค่ะ รั้วเหล็กมิดชิดอย่างดีแข็งแกร่งทนทาน แกะกล่องมาสดๆเลยทีเดียวยังไม่มีใครมาเปิดซิงกันเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะข้างหน้าก็จะเป็นกระจก2บานนะคะ เพิ่มความสว่างไสวให้กับห้องรับแขกของเรานั่นเองค่ะ เพื่อนๆค่ะราคา 1.38 ล้านบาทจ้ะ พิกัดหลังบุญญลาภนะคะอ่ะเปิดประตูเข้ามาแล้วเพื่อนๆจะเห็นเลยนะคะเรายังไม่เก็บงานเลยค่ะ นี่จะบอกว่าความซิงของบ้านใหม่แกะกล่องจริงๆเข้ามาแล้วบ้านเป็นสีฟ้าอ่อนสดใสฟุ้งฟริ้งมากๆเลยทีเดียวนะคะส่วนที่เพื่อนๆกำลังได้เห็นอยู่ตอนนี้เป็นห้องรับแขกนะคะฝ้าสวยงามนะคะ built-in ให้สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ไฟ4ดวงนะคะ เป็นไฟดาวไลท์นะคะ เป็นห้องรับแขกนะคะอ่ะ เพื่อนๆอาจจะเห็นของยังวางสเปะสปะเกะกะกันอยู่บอกว่าซิงแกะกล่องกันเลยนะคะ ช่างยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ แต่พี่ซาน่าอดใจไม่ไหวแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะอยากให้เพื่อนๆได้ชมบ้านใหม่แกะกล่องนะคะ นี่เลยจ้ะห้องนอนห้องแรกนะจ๊ะขนาดของห้อง 3x3 จ้ะทาสีฟ้าสวยงามเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ไม่อุดอู้นะคะ คุณผู้ชมขาคุณผู้ฟังขาเพื่อนๆขามีหน้าต่างไว้ให้บริการด้วยนะจ๊ะเดินถัดมาอีกนิดหน่อยนะคะ จะเป็นห้องที่2ค่ะ และห้องที่2ก็จะเป็นไฮไลท์ของเราเลยนะคะ ห้องทั้ง2ห้องมีหน้าต่างทั้ง2บานนะจ๊ะทำให้ไม่อึดอัดไม่อุดอู้นะคะ สามารถเปิดหน้าต่างได้นะคะ และที่สำคัญค่ะห้องที่2นะคะ มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวด้วย ว้าวว้าวว้าวดูสิคะเพื่อนๆค่ะ บ้านราคา 1.38 ล้านบาทมีห้องน้ำในตัว โอ้โห Amazing สุดๆกันเลยทีเดียวดูค่ะ มีช่องระบายอากาศนะคะ มี option ไว้แขวน ผ้าขนหนูนะคะ แล้วก็มี option สำหรับต่อเขาเรียกอะไร เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่า เตรียมพร้อมเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ที่สำคัญที่ซาน่าชอบบ้านหลังนี้นี่เลยค่ะ มีก๊อกน้ำนะคะ ให้ไว้เอาน้ำละหมาดได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวมาเดินกันไปต่อ โซนที่ภูมิใจนำเสนออีกโซนหนึ่งก็แน่นอนละค่ะ kitchen ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ห้องครัวนะคะ มีพัดลมระบายอากาศแถมให้ด้วย มีหน้าต่างนะคะ มีมุ้งลวดให้ด้วย และก็ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้จุดวางเตาแก๊สก็จะเป็นเตาแก๊สแบบฝัง โอ้โห โมเดิร์นสุดๆค่ะเพื่อนๆค่ะ มีตู้ให้2ตู้นะคะอ่ะที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะก็จะมีประตูออกข้างบ้านนะคะสำหรับหนีไฟ นะ และที่สำคัญค่ะ อีกหนึ่งห้องน้ำที่ภูมิใจนำเสนอด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีฝักบัวให้เรียบร้อย มีช่องระบายอากาศ มี option ไว้แขวนผ้าขนหนูเรียบร้อย มีก๊อกน้ำสำหรับเอาน้ำละหมาดสะดวกสบายเลยทีเดียวค่ะ ที่สำคัญค่ะ เคาน์เตอร์สวยวิ้งวิ้งมากๆเลย ภูมิใจนำเสนอมุมนี้สามารถวางโต๊ะกินข้าวได้1ชุดนะคะทำอาหารเสร็จปรุงอาหารเสร็จก็นั่งรับประทานอาหารเป็นครอบครัวกันได้เลยค่ะ เพื่อนๆค่ะดูสิคะราคา 1.3 ล้านบาท ราคาแบบนี้หาซื้อได้ที่ไหนคะ ก็ต้องที่นี่ค่ะ SanaHome จ้า เพราะว่าเราคัดสรรบ้านเนรมิตบ้านเพื่อที่จะตอบโจทย์การใช้ชีวิตจริงของเพื่อนๆของพี่น้องของเราแฟนเพจของเรานะคะ เดี๋ยวจะให้ช่างเข้ามาทำความสะอาดใครชอบบ้านหลังนี้นะคะ inbox มาหาพี่ซาน่าณบัด now นะคะ นัดดูบ้านกันก่อนจ้ะ เดี๋ยวพี่ซาน่าพาทัวร์มาชมบ้านดูนะคะ ประตูหน้าบ้านเป็นไม้อย่างดี แล้วก็มีกระจกนะคะ โมเดิร์นสุดๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เรียกได้ว่าใครได้บ้านหลังนี้ไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ย happy สุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ นี่คือโซนหน้าบ้านดูกันให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวยมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งมากๆเลยทีเดียวค่ะ งานนี้พลาดไม่ได้นะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่ซาน่านะคะ อย่าลืมกดไลค์เพจซาน่ามีเดีย SanaHome ด้วยนะคะ พี่ซาน่าจะนำบ้านมือสอง บ้านใหม่แกะกล่องมานำเสนอเรื่อยๆนะคะ ใครที่สนใจ inbox มาหาซาน่าได้เลยนะคะ อย่าลืมกด follow เพจซาน่ามีเดียด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้ะ